ได้เจอน้องน้ำมนต์
ไม่รู้จะให้พี่เสือไปทำไมก็ยังงงอยู่เสือ
ก็ ให้แบบ เออ
ให้ไปเป็นเพื่อน
เออ ไอเสือเพราะว่า
เสือบอกว่าเสือก็มีธุระพอดีวะนะ
เผื่อไม่แน่นะ จะอาจจะพาป้าพาน้องน้ำมนต์ไปเที่ยวจุดใดจุดหนึ่ง ในกรุงเทพ เออน้ำมนต์เผื่ออยากจะขึ้นรถนี้คันนี้รถนั้นอันนั้น <laughs> อ่า
เท่าที่มีเวลา
เท่าที่มีเวลาเนาะ
ก็จะพาไป
นั่นแหละ
น้ำมนต์นะโอเคอยู่แต่
เสร็จหรือยังเนี่ย
รับรอง คนพี่ไม่ไปหรอก
โอ้กำลังใส่เสื้ออยู่เขาเพิ่งไปซื้อไข่มา แล้วก็เข้าห้องน้ำ โอ้ยรีบ ถ้ารีบนะหัก50ก็จะหัก อ่ะเอาเบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวจะโอนให้
โอ้ฟ้าสวยมากเลย เนี่ยกล้องค่อยสวยมากเลยเสือ
ความบาดใจ วิไลบาดตา
นี่นะคะป่ะ สวยๆยามเย็นนะไอ้ตี ไป สวยมากเลยนะคะที่ป้าที่บ้านมาล้างกล้วยไม้ไว้ สวยมากเลยนะคะพี่จ๋าไปดูน้องน้ำมนต์กับน้อง ฟาง ลำนา นี่นะคะดอกแก้ว ดอกพุทธรักษาใช่ไหมพี่
เอาฟางมาดู
เดี๋ยวป้าที่บ้านกลับบ้านนะฮะ ป้าที่บ้านจะเอาต้น โอ้ข้าวล้มปิดทาง นี่นะคะเดี๋ยวป้าที่บ้านจะเอาต้นอะไรนะมาปลูก
แกไปทำไมน่าจะเจอดีแล้ว
แต่มันยังไม่ตายนะคะมันแตกอยู่นะ นะ ต้นบางพวยก็สวยนะสิ สียาบเลยต้นบางพวย
เป็นไงบ้างโอเคไหม
สวยมาก
ทำไมโอเคแปลไฟจะเขียวนู่น
ต้นบางพวย
ไฟจะเขียวไม่ติดบอก
สี่ยิบสี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ฮะ
รู้สึกจะชื่อดอกยิปซีหรืออะไรนี่แหละ
หนึ่งสองสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคเคยบนปู่และเจ้าแม่ตั้งแต่แรกๆที่กกอก ให้หนูอยู่นี้ที่ว่าจะกลับมาอยู่เมืองไทยนะคะก็ตอนนี้เดินทางมาอยู่เมืองไทยอย่างปลอดภัยและก็ขอเรื่องสุขภาพและก็ขอให้แม่นางโสระพีนะคะ ช่วยปัดเป่าสิ่งต่างๆนะคะขอให้พี่นกพรทิพย์นะคะอินทนนท์ได้มี
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ทางเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกง ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอกแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใสทำปูเอ๋ยหมอลำใสทำปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่น
นี่นะคะการถ่ายทำนะคะสิ
ขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกพำกัน